เลยนะคะก็เนื้อนุ่มมากๆ ให้มันแบบเบาๆนะคะ คืออุ้มอาจจะใช้ตัวเครื่องล้างหน้านะคะ วันที่ของการขจัดความมันส่วนเกินแบบชำระล้างพวกคราบไขมันบนหน้าเรานะคะ แล้วก็
ปรับผิวของเราเนี่ยให้สมดุลแข็งแรงแล้วก็ชุ่มชื้นนะคะ แต่ใดๆ สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ ก็กลับมาเจอกับอุ้มอีกแล้วนะคะ ในช่อง อาร์ อาร์ rrommanee ถ้าเพื่อนๆคนไหนยังไม่ได้กดไลค์กด Subscribe ให้อุ้มนะคะ ก็ฝากกด Subscribe กดไลค์ให้อุ้มด้วยนะคะ ทุกคนแล้วคือคลิปเนี้ยอุ้มจะมาทดสอบให้ดูกันว่าการที่เราใช้มือของเราล้างหน้าแบบในทุกๆวันกับการที่เราใช้แปรงล้างหน้าหรือว่าเครื่องล้างหน้าที่มันมีอยู่ตามท้องตลาดนะคะ อันไหนมันจะลดสิวอุดตันได้มากกว่ากันหรือว่าสะอาดกว่ากันนะคะ คลิปนี้มีคำตอบแน่นอนแต่ใดๆคือไม่ว่าเราจะใช้มือล้างหน้าหรือว่าแปรงล้างหน้าหรือเครื่องล้างหน้านะคะ มันก็ต้องขึ้นอยู่กับผลิตภัณฑ์ที่เราเอามาใช้ในการทำความสะอาดผิวด้วยนะ คือมันจะต้องเหมาะกับผิวของเรานะคะ อย่างวันนี้ที่อุ้มจะเอามาใช้นะคะ ก็คืออุ้มจะใช้เป็นตัวนี้เลยค่ะทุกคน เป็นตัว Face Lab Facial Cleanser นะคะ เป็นตัว Pure Gel เป็นสูตรสองนะคะ เป็นสูตร normal skin เนาะ และสูตรที่สองนะคะที่อุ้มจะใช้วันนี้เนี่ย คือจะเหมาะกับเพื่อนๆคนไหนที่มีสภาพผิวที่แบบว่าปกติหรือว่ามีความมันบริเวณ T-zone นะคะ เพราะว่าตัวนี้เขาจะช่วยในเรื่องของการขจัดความมันส่วนเกินนะคะ แล้วก็จะทำให้ปรับผิวของเราเนี่ยให้สมดุลแข็งแรงแล้วก็ชุ่มชื้นนะ และที่อุ้มเลือกตัวแบรนด์ Face Lab มานะคะ เพราะว่าก่อนหน้านั้นน่ะที่อุ้มแบบหน้าแพ้หน้าระคายเคืองหรือว่าเป็นสิวนะคะ อุ้มก็เคยใช้ตัวแบรนด์ Face Lab ตัวนี้อยู่แล้วนะคะ แต่ว่าใช้เป็นสูตรศูนย์นะ เดี๋ยวจะหาว่าแอบหรือเปล่าโมเมหรือเปล่า คือจะบอกว่ายังเก็บหลอดของน้องเขาไว้อยู่เลยเนี่ยเห็นปะ คือเป็นเบอร์ศูนย์นะคะ ลอกหมดแล้วนี่ ตัวเจลล้างหน้าของเขาเขาทำออกมาเพื่อแบบว่าสำหรับคนที่ผิวบอบบางแพ้ง่าย ผิวแบบว่า sensitive ต่างๆนะคะ แล้วเขาก็มีมากถึงสี่สูตรด้วยกันตั้งแต่เบอร์ศูนย์เบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามนะคะ เพื่อนๆสามารถแบบเลือกให้เข้ากับสภาพผิวของเราได้เลยเนาะ ตัวเจลล้างหน้าของแบรนด์ Face Lab นะคะ เขาปราศจากสารที่ก่อให้เกิดการระคายเคืองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพวกแบบสีกลิ่นน้ำหอม แอลกอฮอล์พาราเบนนะคะ และที่สำคัญคือเขาไม่มีสารสบู่ที่แบบว่าทำให้เกิดฟองนะ เพราะว่าตัวเจลล้างหน้าของเขานะคะ ของน้องตัวนี้เนี่ยไม่มีฟองนะทุกคน เดี๋ยวเราไปดูกันว่าการที่อุ้มใช้ตัวเครื่องล้างหน้ากับการที่เราใช้มือล้างหน้าเนี่ย อันไหนมันจะลดสิวอุดตันได้มากกว่ากัน แล้วก็สะอาดมากกว่ากันนะคะ เดี๋ยวจะลองแบบทดสอบให้ดูแบบครึ่งหน้ากับครึ่งหน้าเลยนะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ
หลังจากที่แบบว่าอุ้มใช้สำลีนะคะ เช็ดหน้าไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเข้าสู่ขั้นตอนการทำความสะอาดผิวนะคะ ล้างหน้ากันเนาะ เดี๋ยวข้างขวานะคะ อุ้มจะใช้เป็นตัวเครื่องล้างหน้านะ แล้วก็ข้างซ้ายเดี๋ยวอุ้มจะใช้มือในการล้างหน้านะคะ เนื้อของเขานะทุกคนก็คือจะใสแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็เนื้อนุ่มมากๆ นี่เนื้อคือใสแล้วก็นุ่มแบบนี้เลยนะคะ ก่อนอื่นเลยทุกคนเพื่อนๆเอาน้ำแบบชโลมลงบนผิวแบบนี้ก่อนนะคะ หลังจากนั้นก็ใช้เจลอะแต้มไปเลยแบบนี้ ก็ใช้ตัวเครื่องนะคะ ให้แบบโดนน้ำนิดนึงเนาะ อันนี้อุ้มปรับระดับให้มันแบบเบาๆนะคะ คืออุ้มอาจจะใช้ตัวเครื่องล้างหน้านะคะ วันที่แบบแต่งหน้าหนักๆ หรือว่าวันที่แบบใช้รองพื้นนะคะ ก็จะใช้เครื่องเพราะว่ารู้สึกว่าผิวอ่ะมันสะอาดกว่าการที่เราใช้มือทำความสะอาดนะคะ อันนี้ด้านขวาอุ้มก็จะใช้เครื่องแบบนี้เลย ก็คือถูๆไปนะคะทุกคนแบบไม่ต้องกดเนาะ ให้เครื่องมันแบบเออสั่นแล้วก็ทำความสะอาดไปนะ คือมันสบายมากๆ แล้วก็อย่าลืมล้างตรงแบบบริเวณกรอบหน้าด้วยนะทุกคน เพราะว่าบางทีอ่ะเราแบบ contour หน้าอะไรอย่างนี้นะคะ นี่แล้วก็ต้องใช้ตรงปลายแบบเนี้ยเข้าไปตามซอกซอน คือมันจะทำเวลาที่เราใช้เครื่องอ่ะ คือมันจะช่วยลดแบบพวกสิวอุดตันต่างๆ เพราะว่าแบบมันล้างสะอาดใช่ไหมล่ะ บางทีแบบคราบเครื่องสำอางนู่นนี่นั่นเราใช้มือเราล้างไม่หมด และคืออุ้มจะบอกว่าตัวเจลล้างหน้าตัวนี้ของ Face Lab นะคะ ตัวนี้เนี่ยคือเขามีส่วนผสมเด่นๆเลยที่สำคัญก็คือเขามีตัว ที อี เอ นะคะ โฮโคอิล กลูตาเมตนะคะ ที่จะช่วยในเรื่องของการขจัดความมันส่วนเกินแบบชำระล้างพวกคราบไขมันบนหน้าเรานะคะ แล้วก็เขาจะมีอีกตัวหนึ่งก็คือเป็นตัวโซเดียม พี ซี เอ นะคะ ตัวโซเดียม พี ซี เอ เนี่ยก็คือจะให้ความชุ่มชื้นเนาะ ให้ผิวของเราเนี่ยหลังจากที่เราล้างหน้าเนี่ยคือชุ่มชื้นมากถึงแบบเพิ่มขึ้นสองเท่าเลยนะคะ แบบนี้เลยก็คือเจลตัวเนี้ยไม่มีฟองนะทุกคน โอเค ล้างไปประมาณนี้ แล้วก็อีกครึ่งหนึ่งนะคะ อุ้มก็จะใช้มือในการล้างหน้านะคะ ก็ถูไปแบบนี้เลย เนื้อเจลของเขาคือนุ่มมากๆทุกคน แล้วข้างที่อุ้มใช้มือล้างนะคะ คืออุ้มอาจจะใช้มือล้างวันที่แบบไม่ได้แต่งหน้าอะไร คือแบบแต่งหน้าเบาๆอะไรอย่างนี้เนาะ ก็จะใช้มือล้างเพราะว่าผิวมันจะได้แบบไม่ระคายเคืองไม่ถูกกระตุ้นแบบบ่อยๆนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลย โอเค เดี๋ยวเราล้างน้ำออก ตัว Face Lab ตัวนี้นะคะ ถึงแม้ว่ามันจะไม่มีฟองใช่ป่ะ แต่ว่ามันไม่ได้เคลือบผิวนะทุกคน เวลาที่เราล้างน้ำออกแล้วว่ามันรู้สึกแบบเออผิวสะอาด แล้วก็ยังคงความชุ่มชื้นอยู่นะคะ ข้างที่ใช้เครื่องคือนุ่มมากๆ เดี๋ยวอุ้มจะมาพูดถึงข้อดีข้อเสียของการใช้เครื่องกับใช้มือกันเนาะ
ที่เราใช้เครื่องล้างหน้าล้างแล้วนะคะ คือผิวจะนุ่มมากๆทุกคน คือนุ่มกว่าการที่เราใช้มือล้างหน้านะคะ และตรงปลายของเครื่องล้างหน้านะคะ คือเขาสามารถแบบเข้าไปตามซอกหน้าเราต่างๆนะคะ เลยทำให้ทำความสะอาดได้ดีกว่าการใช้มือ แล้วมันก็จะช่วยในเรื่องของการลดสิวอุดตันได้ดีกว่านะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นข้อดีคือนุ่มแล้วก็แบบผิวรู้สึกว่าแบบสะอาดกว่าการใช้มือนะคะ แต่ว่าข้อเสียเนี่ยก็มีเยอะอยู่เหมือนกันทุกคน คือบางทีอะตัวขนนะคะ ตัวขนซิลิโคนบางรุ่นน่ะ คือน้องเขาจะแข็งแล้วก็บางรุ่นไม่สามารถปรับระดับความสั่นได้นะคะ มันก็อาจจะทำให้ผิวของเราเนี่ยเกิดการระคายเคือง ยิ่งไปกระตุ้นให้ผิวเกิดการระคายเคือง คืออุ้มจะไม่แนะนำเลย ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่แบบเป็นสิวอักเสบเยอะๆ หรือว่าผิวบอบบาง ผิวระคายเคืองง่ายอะไรอย่างงี้นะคะ ก็จะไม่แนะนำให้ใช้เครื่องล้างหน้านะทุกคน ก็จะให้แบบใช้มือล้างหน้าดีกว่าเนาะ ส่วนข้อดีของการที่เราใช้มือล้างหน้านะคะ ทุกคน ข้อดีเนี่ยคือมันจะไม่ทำให้ผิวของเราเกิดการระคายเคือง เพราะว่าเราจะรู้นะคะว่าแบบว่าเออหนักเบาอะไรยังไง แต่ว่าข้อเสียเนี่ยก็คือบางทีอ่ะเราไม่เราล้างหน้าไม่สะอาดนะ ถ้าเกิดว่าเราล้างผิดวิธีนะคะ มันก็จะทำให้เกิดสิวอุดตันที่ง่ายกว่าการใช้เครื่องเนาะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ความแตกต่างระหว่างการใช้มือกับการใช้เครื่องล้างหน้านะคะ มันก็มีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันไปเนาะ แต่ใดๆก็ต้องขึ้นอยู่กับผลิตภัณฑ์ที่เราใช้ล้างหน้าด้วยนะ เพราะว่าบางคนน่ะสิวขึ้นเรื่อยๆเลย โดยที่ไม่รู้สาเหตุ แล้วเราก็ไปเปลี่ยนตัวแบบสกินแคร์นู่นนี่นั่น แต่จริงๆแล้วอะอยู่ที่ผลิตภัณฑ์ที่เราล้างหน้านะคะ ปริมาณของน้องเขานะคะ อยู่ที่ ห้าสิบ มิลเลยนะทุกคน ราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้น เพื่อนๆสามารถสั่งซื้อได้ตามเว็บไซต์ Face Lab นะคะ หรือว่าจะสั่งซื้อตาม Shopee ก็ได้นะ อย่างอุ้มก็ซื้อตาม Shopee นะคะ เพราะว่าบางทีมันแบบมีส่วนลดนู่นนี่นั่นเนาะ แล้วก็สามารถซื้อได้ตามหน้าร้าน watsons นะคะ ทุกคนคืออุ้มอยากให้ลองจริงๆ คือตัวเนี้ยน้องเขาไม่ทำร้ายผิว แล้วก็คือมันแบบอ่อนโยน มันแบบว่าเหมาะกับคนที่แบบมีปัญหาเรื่องผิวนะคะ อยากให้ลองจริงๆนะคะ ตัว Face Lab ตัวนี้นะคะ ฝากด้วย แล้วถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนที่แบบกำลังหาตัวเจลล้างหน้า หรือว่าใครที่แบบใช้ตัวแบรนด์ Face Lab อยู่นะคะ สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะคะ แล้วก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ แล้วก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้อุ้มด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ